ทำงาน 30 วัน นั่งโอนเงินใช้หนี้ไม่ถึง10 นาที หมดจ้อยครับพี่น้อง นะผู้ใดคิดเป็นหนี้เป็นสินคิดให้ดีครับพี่น้องนะสิ้นเดือนมานะเฮ็ดงาน30มื้อนะสิ้นเดือนมาเงินเดือนเข้าปุ๊บโอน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 เบิดเกลี้ยงค่างวดรถนะค่าห้องค่าเหล้าหมูค่ายาสูบนะค่าบุหรี่ติดฮอดค่ากะหรี่พร้อม
ไปตีกะลีกับติดกะลีไว้ก่อน
ติดไว้อีก เฮ็ดงาน30มื้อนั่งโอนเงิน10 นาทีเบิดจ้อย
สั่งมาขอมาตีกูฟรีๆซะล่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ใดจะคิดเป็นหนี้เป็นสินวางแผนชีวิตให้ดีครับพี่น้องนะการใช้ชีวิตของเขานะเขาจะประสบความสำเร็จพี่น้องวางแผนให้ดีนะแต่ละเดือนมาให้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใส่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะใส่ค่านั้นใส่นี่เบ็ดเสร็จให้เหลือยังเก็บ 3,000 4,000 แต่ละเดือนอยากให้มันติดลบไว้นะอยากให้มันติดบวกมันติดลบครับพี่น้อง ใจเบิดก็ให้มันนอนในบัญชีอย่างเลยนะพี่น้องวางแผนให้เถอะผู้ใดจะคิดเป็นหนี้เป็นสินก็วางแผนให้มันเถอะครับไปรถเข้ามาครับ
เออ
TRITON ปี 2021 4 ประตูสวมไม่ล่าสุดครับฟรีดาวผ่อน 6,000 ไปแล้วดูเลย แม็กเวลงามปะ
งามงาม
อุ้ยงามหมดแล้ว
ใหญ่หมาเหี่ยวใส่นะ
<laughs> ขี้กาขึ้นมา
แม่แม่น ล่างให้ท่านแล้วกัน
40,000 โลเดี๋ยวเอาก็อย่างหัดไว้แล้วเนาะ
ยังหัดน้ำมัน
ใช่ เมื่อสักก็ติดสติ๊กเกอร์ไว้ว่าห้ามหมามาเยี่ยวใส่
เออ
หมามันที่หูเดียว
เออมันน่าสีเรียนหนังสืออยู่
ฮะ
มันน่าสีเรียนหนังสืออยู่
ติดสติ๊กเกอร์ไว้ได้ปะ
แมนแมนแมน
โอเค
มันน่าสีมีโรงเรียนหมาอยู่เออ
หมาเขาจะหูเรียกกันเหรอมึง
เออหูเรื่องอยู่
ช่วยนะ40,000 โล
ครับ
สวยงามกุญแจรีโมทครับ ทอ โอ้โห
พ่อได้มวน
เสียงหวานไม่ตัดครับเพราะว่าไม่ได้ remap
ครับ
นะสวยงามจับตรงลงล้อ นะอุ้ยบดิกระบุงกระบะโคตรงามเลย
งามงาม
นี่เดี๋ยวพี่น้องเขาเรียกว่าออกรถมา วางแผนชีวิตบ่ถูกวางแผนบ่อย่างกับเกียร์อย่างกับรถกระบะ
ครับ
ก็รถคันนี้มันออกมาไม่ผ่อนไง
อืม
ไม่ผ่อนก็ปล่อยยึดครับพี่น้องเนี่ยเขาเรียกว่าวางแผนชีวิตไม่ถูกทำงาน30 วัน นะเราที่จะเป็นหนี้ดูตัวอย่างไว้ นะให้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ไม่งั้นชีวิตมันจะไปไม่รอด
ครับ
นะชีวิตไม่ใช่ติดลบชีวิตไม่ใช่ติดแบ็คลิสต์ครับพี่น้อง
อืม
นะอย่าพี่น้องมั่งนี่ นะ อ้าวสวยงาม
รถสวยเนาะคันนี้
สีเทาเทาอย่างวะ
แมน นกเอี้ยง
นกพิราบ
เออนะ
<laughs> เทานกพิราบ
เออ เทาเฟอร์รารี่
เทาแลมโบกินี่ดีกว่า
เออเทาออดี้
<laughs> เทาออดี้ สวยงามนะโอ้ไม่มาเงาตาแตกกันนะ เอาอ๋อสติกเกอร์ติดลิ้นแดงมา
อืมติดลิ้นแดงเออ
แสดงว่ารถคันนี้
ชอบเลีย
ชอบลิ้น
อืม กูไม่ได้ประกล้าศเลย
เดี๋ยวซ่องจะบินมึงจะถามจากเราแกแรกนะ
พักหลังนี่มันตรวจสอบเนี่ยกูเห็นหลายซ่องไปหลายซ่องแล้ว
บินไปหลายซ่องแล้ว
บินหลายซ่องแล้ว
มึงจะส่งหลายมึงจะส่งหลาย อ้าว TRITON ครับ ปี21 4 ประตูออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ปีแรกผ่อน6,000ปีที่2เท่าไหร่9,000หรือ10,000
10,000ครับ
10,000เนาะนะช่วงนี้บ่ค่อยได้เบิ่งราคาบ่ค่อยได้เบิ่งข้อมูลรถ
ค่าแต่เว้า
ก็ได้ว่าพาเบิ่งรถโอเคครับถือโอเคนะครับพี่น้องรถมันหลายช่วงนี้นะแต่ว่าสอนเบิ่งรถให้เบิ่งรอบคันครับพี่น้องโอเคฝากไว้ด้วย นะออกรถ0 บาท ปีแรกผ่อน6,000ปีที่2ผ่อน10,000วิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้นะช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับไอ้
พิมพ์คำว่า
จวด
พิมพ์คำว่า
แจ๋ว
พิมพ์คำว่า
กวด
แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว ทำงาน 30 วัน เงินออก นั่งวนเงินใช้หนี้ไม่ถึง10 นาทีเบิดเบิดจ่อยครับพี่น้อง ไปแล้ว เงินเบิดแล้ว